เราเราเราเป็นตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมกับตอนนี้
เราไม่เป็นตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราชอบเราในเวอร์ชั่นแบบนี้มากกว่าเดิม
พี่เป็น toxic ให้หนู แต่ตัวหนูอ่ะก็เป็น toxic ของพี่เหมือนกัน
เลิกกับแฟนเนี่ยเราไม่ตายเพราะตอนที่เลิกคนที่สองเนี่ยอย่างที่บอกว่าหนูเสียใจมาก กลายเป็นว่าอ้าวก็ยังไม่ตายนี่นะก็ยังอยู่ได้
เหี้ยเครียดว่ะ ถ้ากูเป็นอย่างเงี้ยต่อไปอ่ะผัวต้องมีเมียน้อยแน่ๆอ่ะ
พอมันมีข่าวขึ้นมาปุ๊บอ่ะอ่ะกูถามตรงนี้เลยว่าแม่งเกิดอะไรขึ้น ตอนจะเลิกกันเราคิดอยู่นานปะ
นานมาก และคิดด้วยว่าไม่น่าจะเลิกกันได้
แฟนเก่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ประหลาดนะคือในช่วงหนึ่งเราเป็นทั้งเพื่อนพี่น้อง partner ชีวิตแต่วันหนึ่งปุ๊บเรากลายเป็นคนที่ไม่รู้จัก
โชคดีมากที่แบบว่าเจอผู้ชายคนนี้
ไม่มีใครอยากให้แบบมันเป็นแบบนั้นนะ
มันเรื่องของตัวบุคคลที่ทำชั่วกับกู
มันก็เหนื่อยนะแต่ว่ากินอะไรอร่อยๆเราก็ลืมละ
ไอ้เหี้ยกูกำลังพยายามอยู่มั้ยมึงไม่พยายามกับกูวะมึงรู้ไหมว่าเหตุผลที่เราเลิกกันคืออะไรกูไม่ใช่คนทำให้เราเลิกกัน